สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จอยจะเปิด กล่องจ้ะนะ สั่งของมาจ้ะ อากาศ ร้อนจ้ะ มีลมเป็นพักๆ คนก็ ข้างบ้านก็อยู่กันเยอะเพื่อนๆ หยุดงานอยู่บ้านกันเสียงดังกันนะ เขาไม่รู้เขามาทำไมกัน เดี๋ยวจอยจะแกะให้ดู ว่าสั่งอะไรมา หน้าร้อนมันเข้ากับหน้าร้อนนะเพื่อนๆนะสั่งของพวกเนี้ย นี่ <laughs> สั่งมาจ้ะ ร้อน แต่อยากรีวิวข้างนอกไงวันนี้นะ อยากนั่งรีวิวข้างนอก ก็เลย อยากให้เพื่อนๆเห็นสวนด้วยเพื่อนๆอยู่ในครัวมีแต่มุมในครัวก็น่าเบื่อเนาะ นี่ ลูกชิ้นจ้ะขี้เกียจทำเอง ด้วยเพื่อความรวดเร็วจ้ะนะสั่งเลย อันนี้จอยก็จำราคาไม่ได้นะเพื่อนจอยสั่งมาโลนึงจากน้องอ้อยจ้ะนะ นี่ เจ้าที่ว่าจอยสั่งทุเรียนนั่นแหละจ้ะนี่โลนึงลูกชิ้นหมูจ้ะ แล้วก็ อยากกินละช่องสีเอ้วัดเจดจ้ะนะ ละช่องวัดเจด เนี่ยอันนี้ก็ประมาณสิบกว่าปอนด์จ้ะ น้ำเชื่อมเนี่ยเข้มข้นแล้วจ้ะแค่แค่เราต้มไอ้เนี่ยเพื่อนๆต้มน้ำร้อนผสมนะก็กินได้ ส่วนนั้นเนี่ยสำหรับหน้าร้อนโดยเฉพาะจ้ะนะ สำหรับหน้าร้อนโดยเฉพาะ น้ำหวาน เฮ บูบอยจ้ะนะเขาเรียกน้ำหวานเฮ เฮ เฮเนี่ย เฮบูบอยเหรอ <laughs> อ่ะ อ่านเก่งฮะ นะจ๊ะ นี่ จอยสั่งมาสองขวดจ้ะเอาแต่สีแดง เอามาไว้ทำไอ้ ทำนมเย็นกินจ้ะ สีเขียวไม่ค่อยอยากซื้อมาจ้ะ เพราะสีแดงนี่ทำนมเย็นได้นะ โทษทีเด้ออันนี้ขวดละสามปอนด์เก้าเก้าเพื่อนๆ ขวดละ ร้อยกว่าบาทนั่นแหละเกือบสองร้อยแล้วเพื่อนๆ ร้อยกว่าบาท นี่ อันนี้ขวดละร้อยกว่าบาทจ้ะบ้านเรานะ ขวดละร้อยกว่าบาทเกือบสองร้อย อันนี้ก็ อันนี้แพงอยู่จ้ะ สิบเอ็ดปอนด์กว่ามั้งนะ หลายร้อยอยู่ อันเนี้ย นะจอยอยากกินไงเพื่อนๆนะ ก็เลยซื้อมาจ้ะ ลูกชิ้นด้วย ลูกชิ้นเอามาไว้ทำแบบว่าต้มหมี่จ้ะ ต้มหมี่ต้มอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ใส่ผักคะน้าลงไปอย่างเงี้ยจ้ะ นะ สั่งมาไม่เยอะหรอกจ้ะ งวดนี้ก็สั่งประมาณนี้ อยากกินแค่นี้ ทุเรียนก็ยังไม่อยากกินจ้ะนะ มัน มัน มันอิ่มอยู่เลยจ้ะนะ อยาก อยากกินไอ้เนี่ย เย็นๆ ใส่น้ำแข็งไปด้วย มันจะเข้ากันดีมากในช่วงหน้าร้อนอย่างนี้นะ นี่จ้ะ อันนี้ก็สิบกว่าปอนด์นั่นแหละจ้ะเพื่อนๆ เขาทำเองจ้ะ อันนี้ทำเองจ้ะ เขามีเครื่องทำนะเพื่อนๆ เครื่องที่ว่า เครื่องใหญ่ๆเอาไว้ปั่นแล้วก็บีบลูกชิ้นออกอ่ะ เขา เขามีเครื่องนะ ของจอยจอยก็ทำเป็นอยู่แต่บางทีจอยขี้เกียจแต่เพื่อนๆ ตู้เย็นจอยมัน มันเอาอะไรใส่แบบว่า ถ้าเราปั่นเสร็จเราก็ต้องเอาไปใส่ในตู้เย็นนะ ใส่ในตู้เย็นให้มันแข็งแล้วก็มาปั่นต่ออย่างเงี้ย มัน มันไอ้นี่จ้ะ มันหลายขั้นตอนเกินไป ทำเอาเลยจ้ะนะ น้องไม้ก็ไอ้นี่จ้ะ ให้น้องไม้ทาสีกัน กันไอ้นี่จ้ะ กันไม้ผุ กันปลวกรอบนอกจ้ะนะ รอบในจอย จอยทาเสร็จเมื่อวานเนี่ย รอบใน ให้น้องไม้ทารอบนอก น้องแอนไปธุระ เลยไม่ได้ช่วยน้องวันนี้ น้องไม้ก็ทารอบนอกบ้านจ้ะนะ นั่นแหละ ก็เลย สั่งของมาไว้กินกันจ้ะ เพราะว่าลูกสาวก็ชอบ น้อง น้อง น้องแอน น้องไม้ก็ชอบอะไรเย็นๆช่วงหน้าร้อนเนี่ย ทำนมเย็นให้ลูกกินชาเขียว ชาเขียวแล้วก็ชาไทยเราจะนะ ขวดนึงก็สามปอนด์เก้าเก้าฮะ ถ้าบอกแล้วบอกอีกเนาะ นั่นแหละเพื่อนๆเอ้ย นี่ก็ผักจ้ะ ผักข้างหลังบ้านก็ประมาณนี้จะผักดอกมุงดอกไม้ แอปเปิลนี่ดกมากเลย พลูมนี่ก็ดกดกเพื่อนๆเอ้ยดกจริงๆ เนี่ย จอยจะแกะดูซิว่าได้เยอะไหม แต่เทออกมามันก็ได้เยอะพอสมควรอยู่จ้ะ ขี้เกียจทำเองจอยขี้เกียจทำเองเพื่อนๆ ทำซื้อเข้ามากินเลยดีกว่า เนี่ย มันยังมีความเย็นเพราะว่าน้องเขาไอ้นี่นะ น้องเขาเอาน้ำแข็งใส่มา นี่น้ำหวานเนี่ย ทำหวานเย็นก็ได้นะเพื่อนๆเนาะ ทำไอติมเนาะ ทำไอติมไอเขาเรียกทำไอติมมะพร้าวใส่ละช่องเนาะ จะอร่อยน่าดูเลย อันนี้ขวดน้ำให้ดู แล้วน้องก็ใส่ขวดน้ำมาด้วย นี่ น้องเขาเอาขวดน้ำเนี่ย แช่แข็งก่อนจ้ะนะ แช่แข็ง แช่ให้แข็งเป็นน้ำแข็งอะ่ะ แล้วก็ห่ออย่างเงี้ย เอาให้ไอเนี่ยมันเย็นๆ ให้อันนี้มันเย็นๆ นี่มันก็ยัง มันก็ยังเย็นอยู่ ยัง มันไม่เน่าหรอกจ้ะนะ โอเค ยังไงจอยก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยจ้ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดเป็นกำลังใจให้จอยด้วยจ้า ขอบคุณค่ะ